คนหนึ่งอาบมาแล้วอีกคนหนึ่งเพิ่งลุกไปอาบน้ำกัน
ขอโทษ
จ้าขอโทษ ขอโทษโอ้ยขอโทษ ไม่นะ ไม่อุ้มนะ ไม่อุ้มนะ อาจจะติดการอุ้มนะ เพราะว่าไข้เมื่อกี้นี่ ทุกคนก็อุ้ม ตอนนี้ไม่อุ้มนะ ไม่อุ้มแล้วนะ นะ ทุกคนเดินเองได้เห็นไหมขาเนี่ยเนี่ยแข็งแรงมากเนี่ยแข็งแรง
ลุงวิทย์ไงบอกลุงวิทย์
น้องหมี
ลุงวิทย์จ๋าอยากกินไหม
ของจังน้อย
เออ
เอาเท่าไหร่คะ
กิน
เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อย
เอาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อย
เอาหนึ่งร้อยเหรอคะ
เอาเลยพอ
หนึ่งร้อย
อ่าอ่าหนึ่งร้อย
หนึ่ง จ้า
ขอบคุณ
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 เอาคุณสวยๆทำสวยๆอ่านั่นอ่า
คุณ
เอ้ยเก่งจังเลย เอาหอมแก้มหน่อยมาหอมแก้มหน่อย
นี่แน
นี่ไง
โอ้
่
ย
ตอนนี้เอาอะไรนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อตังค์มาคืนให้
ขอบคุณค่ะ
บอกตาว่าอาชีเอาให้ซื้อไปเซเว่นมื้ออื่น
อาชีจ๋า
เอาถ้าขอตังค์ทำไง บอกพูดพูดดีๆจ้ะ
ไปจะเรียนยืน
พูดดีๆ
ไปไว้ชีวิตไหน
พอจะเอาอะไร
นะ
ไปไว้ชีวิต
ไม่พอจะเอาอะไร
น้าอาร์ตจ๋า
ไปไปชีวิตข้างนอก
พูดก่อน น้าอาร์ตจ๋า
อะไรเต๋อ
น้องพลอย
น้องไป
ขอตังค์หน่อยค่ะ
ไปตรงไหนคะ
ไปไปจะไปซื้อเยลลี่
ดี
เซเว่นค่ะ
เชียนค่ะ
ไปวิกซี
ไปวิธี
ไปทำไม ไปทำไม
ต่อไปเอฟซี
ปากไปโลตัส
นะ ต่อไปเอฟซ
เราจะทำไงทีนี้
ี
แล้วทีนี้ทำยังไงเอา
ทำทำไง ทำไงถึงจะได้
เนี่ย
ทำใหม่สิ
จ้าสองหมื่นสิ
จ้า
สวยๆ ขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะให้ยายแตนพาไปซื้อนะ
อะจุ๊บจุ๊บไปยัง จุ๊บจุ๊บไปยัง จุ๊บอาชีก่อน
อาชีขอตังค์หน่อย
ขอบคุณค่ะ
เอาขอขอยังไง ขอขอยังไง
ขอบคุณค่ะ
อา
ขอใหม่ขอใหม่ขอตังค์หน่อยค่ะ
อาชีขอตังค์หน่อย
ค่ะ
ขอตังค์หน่อยค่ะอืม
เอา
ไปแล้วไหม
ใครจะพาไปเซเว่น
อันนี้ของพลอยใช่ไหมหนูจับตรงนี้นะ
แต่มันเหยียบมันโคตา
เดี๋ยวมันตกใส่นะ
เหยียบตัวควบ
เอาอาจ้าก่อนจ้า ถ้าไม่ไม่ไม่ถ้าเป็นไข้ยายไม่ให้กินนะแต่นี่นี่ไม่
จ๋า
ทำทีมทำไม
เป็นไข้
โอ้ไม่ได้ทิ้งลูกเอาให้หนู เอาให้หนูเช็ดมือ หนูจะทิ้งทำไมกัน
นี่จะกินทำไม
นี่เดี๋ยวนี้
หมูเด้ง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 อันนี้ยายจับให้เดี๋ยวยายจับให้แป๊บนึง
อ๋อ หีตรงนี้จำผ
อันนี้จ้างบอก
หนูไม่เอา
อร่อร่อยไหม อร่อยไหม
หนูจำหนูจะกินด้วยไหม
จ้างบอก
มุ้ยลุงวิทย์ไม่กินเหรอลุงวิทย์กลัวอ้วน
ค่ะ
เอาเอาชิมหน่อยถ้างั้นชิมนิดนึงชิมนิดนึง
อ๋อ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 เนี่ยมันดิน
เออมันเย็น
ไม่เอา ไม่เอาชุดนี้นะ
เฮ้ยจริงไหม
หนูจะเอาสีม่วงว่ะพอเห็นพ่อใส่ชุดเนตมา
ฮ่า แล้วจะเทมมือ.
เผ็ด